ครับต่อไปเราจะปล่อยเป็นรุ่นเลยนะครับรุ่นอายุเลยนะครับเพื่อง่ายกับการจับเวลานะครับตอนนี้เป็นรุ่น 60 เมตรรุ่น 65 ครับ
ไปแล้วครับ โอ้โหม้วนเดียวจบเลยครับ
นักกีฬาเข้าเส้นชัยแล้วครับไป รายงานตัวเลยครับรายงานตัวกับจดรายชื่อ ที่เส้นชัยเลยครับ รุ่น 65 เราจะวิ่งเป็นรุ่นนะครับเพื่อสะดวกในการจับเวลานะครับเพื่อเส้นชัยจะได้สะดวกหน่อยเมื่อกี้มันงง รุ่น 60 ใช่ไหมครับ 60 ใครวิ่ง 60 มารอเลยครับ 60 มานั่งรอได้เลยครับวอร์มได้เลยครับ ช้าหน่อยไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ก็กรรมการเขาต้องจดรายชื่อ ต่อไปเป็นการแข่งขันวิ่ง 60 เมตร รุ่นอายุ 60 ปี มีทั้งหมด 4 ท่าน
6ผู้ที่ทำการปล่อยตัวอาจารย์ชลินศรีทับทิมให้สัญญาณ
วิ่งไปแล้วครับ วิ่ง 60 เมตร รุ่น 60 ปี น้ำเงินแซงมาแล้ว น้ำเงินแซงมาแล้ว ตามด้วยขาว เขียว
วิ่งระยะสั้น สปีดต้นต้องแจ๋วทุกคนเลยครับ ต่อไปเป็นรายการอะไรครับเนี่ยคุณพี่ช้าง เจ้าที่ก็กำลังจดชื่อ
60 หมดแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปก็เป็น 80 นะ55 ปี
โอ้โห
60หมดยังครับพรเทพ 60หมดหรือยัง 60
อ่า เดี๋ยวพบกับรายการต่อไป